คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคครับเพื่อนครับแล้วก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ ใน channel ของ Chip Smith ครับทุกคนครับก่อนที่เพื่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมครับฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับวันนี้ในรอบของอ่าห้าโมงครับมาแทนบังซีดบังซีดบังซีดนะฮะไม่รู้จะใช้พยัญชนะตัวไหนออกเสียงนะครับนี่สองกลุ่มนะครับมีจ็อกเกอร์มีมาสี่เกมครับแป๊ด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 นะครับ พี พี แพ็กเมติกมีมาสี่เกมครับหนึ่ง สอง สาม สี่และสุดท้าย พี จี ครับมีมาสี่เกมเช่นกันครับกิเลนนะครับวัวทอง Emperor นะครับแล้วก็สาวถ้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปจัดใน นี่ละกันครับ Treasure of Aztec นะครับก็อยู่ในหน้าเกมของสาวถ้ำแล้วเพราะฉะนั้นให้ทุกคนรับชมไว้เพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะไปเล่นให้ อ่าเพื่อนๆรับชมนะครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูในตัวเกมเลยแล้วก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเล่นไปเราก็ส่งการบ้านไปเรื่อยๆครับอัปเดตแบบเรียลไทม์ทุกคนนะโอเคไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่าครับไป อ่ะมา ส่งท้ายรอบเย็นด้วยสาวถ้ำแล้วกันครับวันนี้นะน่าจะจบแค่นี้แหละวันนี้น่าจะไม่ไม่เล่นต่อครับเพราะว่า หนึ่งก็คือผู้เล่นเยอะด้วยทุกคนนะเท่าที่รู้ๆกันเสาร์อาทิตย์บางคนบอกว่าเสาร์เข้าดีกว่า นะเสาร์เข้าดีกว่าเสาร์อาทิตย์เข้าดีกว่าวันธรรมดาเออเข้าดีใช่แต่ว่า ปัญหาก็คือ เข้าแล้วมันคำนวณให้ไหม <laughs> เข้าแล้วมันให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับ โอ้โหลายนอกไม่ไม่มีอีปออีแปะอะไรเลยนะครับเบาเหลือเกินลูกเคมาแถวแรกสวยงามนะตามสั่ง จัดไปก่อนครับเหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวเล่นไป คุยไปครับเล่นไปคุยไปครับอ่ะเราอยู่ในช่วงเล่นไปคุยไปไม่ใช่ครับ bet เหมือนเดิมครับสิบสอง ยี่สิบ สี่สิบนะฮะก็เดี๋ยวส่งการบ้านแบบ real time เหมือนเดิมครับกับสมาชิกในกลุ่มนะเพื่อนๆจะได้ทราบด้วยว่ารูปเกมเป็นยังไงนะครับแข็งไหมอะไรไหมนะครับ หลังๆนี้ถ้าเกมแข็งๆก็ผมใช้วิธีนี้ครับซื้อยัดมัน <laughs> ซื้อยัดหน้าไปเลยฮะเออซื้อจนกว่ามันจะยอมครับ นะครับไม่รู้รอบนี้จะรอดหรือจะร่วงนะเราได้แบบพวกไอ้ ฟรีในฟรีมาสองวันติดแล้วนะ ไม่รู้ช่วงนี้มันให้จริงเปล่านะก็ลองวัดกันไปครับโอ้โหเหมือนจะชิปเป่งอีกแล้วครับ เออลูกเคมาก่อนครับชุดแรกเบาๆหอมหวนชวนตีน เออ มา ช่วงเล่นไปคุยไปนะครับผมก็เล่นไปด้วยแล้วก็พิมพ์ไปด้วยนะครับตอบลูกตอบลูก <laughs> ตอบลูกทำไมล่ะตอบเพื่อนๆไปด้วยนะครับ โอเคลูกสิบมาดิเพื่อนสวยเป็นวายครับแปรดเข้าไปดอกนี้เหมือนจะโอเครอดไหมลูกเขียวมาต่อเนื่อง ยังไงต่อ โอ้โหเหมือนจะ จบไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ อ่ามาสี่ free spin สุดท้ายครับยังเอาเอาหลุดหลุด what the fuck สี่ free spin สุดท้ายครับ ยังไงต่อเนื่อง แปรดเป็นลูกสิบไป เมาลั่นนะครับเมาลั่นเมาลั่นหลุดออกหน้าเดสก์ท็อปนะครับเมื่อกี้ โอเค เจ๊งนะน่าจะเจ๊งเหลืออีกสองสองเปิดครับ มันไม่เชิงเจ๊งสิมันไม่ได้กำไรเยอะเออพูดผิด ยังไงครับสุดท้ายไหลเป็นน้ำแปรดเข้าไปลูกเจเบาๆลูกสิมาเพื่อนฮ่าเป็นคิวไปไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ แคปครับส่งการบ้านครับ <laughs> เปิดแรกครับเปิดแรก เปิดแรกสวยอยู่เปิดต่อไปไม่รู้ยังไงทำไมแคปแล้วมันหลุดแคปแล้วมันหลุดต้องแคปใหม่ แคปใหม่ไปก่อนเอา หลุดอีกแคปอีก เอา ติดยังรอบนี้ติดแล้วฮะ สักครู่นะเพื่อนนะถือว่าเบรกไปในตัวด้วยครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนที่รับชมอยู่นะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะ ทุกช่องทางเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าเข้าไปดูหน้าของ channel นะก็จะเห็นอยู่ว่าผมปักไว้ นี่นี่นี่ส่งการบ้านแบบ real time ครับไม่ต้องดูกันเยอะครับทุกคนครับแอบ <laughs> ส่งการบ้านเสร็จเดี๋ยวเราไปกันต่อเพื่อนๆครับ คือมันดีอย่างนี้นะครับว่าเล่นพร้อมๆเพื่อนๆนะครับเล่นไปคุยไปอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มที่อยู่ในรอบของ Lucky Time แล้วจะได้ทราบไปด้วยครับว่าตัวเกมรูปแบบของเกมนั้นเป็นยังไงนะควรเข้าไปเล่นด้วยไหมควรตามไหมควรไหลลื่นไหมนะครับแต่ที่สำคัญก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับลุย <coughs> สี่ตัวนะไม่ค่อยได้ห้าตัวนะยังไงเอ่ย เอ่ย ตัวที่ห้ามาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน ไอ้ยาเฮ้ยจิ้งจกครับ ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินไหมนะครับ จิ้งจกไม่รู้เสียงเข้าไมค์หรือเปล่า <coughs> ไหลๆไป แปะโอ้ชมพูมาไม่ถึงไอ้ซ่า ฝั่มเข้าไปลูกเขียวครับลูกเจแถวแรกว่าไงเพื่อนไม่เจว่ะเออยังไม่ถึงเทศกาลนะ เอ้ย เอ้ย ควันสีขาวซองสีเขียว เยี่ยวสีม่วงโอ้โหไม่มา นึกว่าลูกคิวจะออก ฟั่มก็ไม่ไม่ฟั่มเว้ย เฮ้ย เจ๊งครับเปิดนี้เจ๊งกระบงครับ <laughs> ไอ้ศาสตร์จ่ายมาได้ไงสามสาม What the fuck แคปเหมือนกันครับเจ๊งก็แคปครับจะได้จะได้ส่งการบ้านเพื่อนๆนะว่าสาวถ้ำมันกวงส่งติงข้างหนังไหน เฮ้ย สักครู่ครับส่งการบ้านอยู่ครับ มาไปกันต่อ เปิดที่สองเจ๊งครับเปิดแรกมีกำไรนะเปิดสองเจ๊งไม่เป็นไร ยังเหลือทุนไปต่ออีกหลายเปิดอยู่ได้แหละ ไปสักสิบเปิดวันนี้พูดพูดเล่นนะครับนานเกินครับขี้เกียจเล่น <laughs> ลายนอกก็โอเคใช้ได้อยู่วายมาสองตัวอย่างนี้ก็เข้าเข้าที่เข้าทางอยู่นะฮะโอ้ลูกคิวแถวแรกไม่มานะครับ เอไม่มาคิวไม่มา ลั่นไปก่อนเปิดที่สามครับทุกคนครับ เปิดมาที่สี่ตัวอย่างนี้ได้ลุ้นตัวที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดหรือเปล่า นะครับ โอ้โหเหมือนจะได้ที่ชอบครับ ที่หกที่เจ็ดที่แปดไม่มีนะครับได้เป็นที่ชอบที่ชอบไปแทนนะฮะ มาไหมฮะ ควันสีขาว ควันสีขาวไอ้ลูกเขียว เยี่ยวสีม่วงมาไหมแปรดเข้าไปเยี่ยวสีม่วงลูกเคครับ อุ้ยไอ้เขียวเพิ่มเติมไปนิดหน่อย อือหือ อยู่ที่แปด free spin ครับเปิดนี้ไม่รู้จะเจ๊งกระบงไหมนะนี่เปิดที่สามแล้วทุกคนนะ ใช่ไหม สามแล้วนะครับต้องหันไปถามแม่ซื้อนะครับเมื่อกี้ <laughs> เล่นไปก็ลืมนะครับเล่นไปคุยไปก็ลืมเหมือนกันนะครับ อืมไอ้ฟ้าไม่เข้านะครับอีกสามเปิดเหมือนจะไหลทิ้งแล้วว่ะทุกคนอยู่ที่คูณสิบนะครับลูกฟ้าแปรดเข้าไปดอกนี้ เอมันดักไว้ตั้งแถวแล้วว่ะเออไปต่อไม่ได้ เหลืออีกสอง เหลืออีกฟรีสุดท้ายครับโอ้โหไอ้ฟ้าแถวสามพะโต้ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนเพื่อน เปิดที่สามก็เจ๊งครับกำไรแค่เปิดแรกเปิดเดียวนะ เอออะไรวะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับดูเกมไปแล้วเห็นผมแคปไปอย่างนี้อาจจะหงุดหงิดนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับว่าผมส่งการบ้านให้สมาชิกในกลุ่มดูนะครับว่าเล่นไปแล้วมันเป็นอย่างนี้นะมีมีกำไรไหมหรือว่าเจ๊งกระบงหรืออะไรก็ตามนะครับนะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สักครู่ครับเล่นไปคุยไปครับชั่วโมงนี้ ส่งการบ้านเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับส่งแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไป ถ้าสมมุติว่ามันไม่แตกนะครับอาจจะแค่แวะไปส่งการบ้านแป๊บเดียวครับแล้วเล่นต่อนะครับแต่ถ้ามันแตกครับอาจจะแค่ไปส่งการบ้านแล้วก็เล่นกันยาวๆเอ่อพักยาวๆครับ <laughs> นะ scatter มาสองตัวลั่นเลยแล้วกันครับรอบนี้เราขึ้น bet มานิดหน่อยนะยังอยู่ที่ scatter สี่ตัวเหมือนเดิมครับสิบ free spin ไม่ขยับไปไหนเลย เฮ้ยเฮ้ย อายา ฟรัมก็ไปดอกแรกครับฟรัมก็ไปดอกแรกยังไงต่อเพื่อนแปรดเข้าไปลูกเขียวครับ อ๋อไอ้ม่วงแถวสองไม่มีนะ เคมาครับดอกนี้แปรดเข้าไป โอ้โห ได้อยู่แหละได้ไหมล่ะ ได้อยู่แหละคือได้ไหมได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับ ห้า โอ้โหเตรียมเขาดาวได้เลยเพื่อนๆสี่สามสองหนึ่ง เจ๊งอีกแล้วโอ้ เบ็ดยี่เสียบซะด้วยโอ้โหไอ้ฟ้ามันอยู่คละเว้นแถวเว้นแถวอยู่นะ ไม่เข้าสุดท้ายเพื่อนขอเถอะโอ้ยเขียวไม่ลงแถวแรกนะเพื่อนนะ เฮีย เจ๊งอีกแล้วครับเปิดที่สี่ ใช่ไหม อ่าไม่ผมหันไปถามแม่ซื้อครับ <laughs> อะไรใครเด้งใครส่งอะไรใครส่งอะไร เด้งไม่หยุด อะไรส่งอะไร ไปซะไปเออ เอ้ยฟ้ามาดิเพื่อนโอ้เป็นไอ้เขียวมาแทนนะครับ bet ยี่ bet ยี่ bet ยี่เจ๊งไปชุดหนึ่งไอ้ฟ้าดอกนี้สวยงามครับ เจ็ดสิบสองครับลูกเคมาต่อเนื่องไป โอเค โอเคลูกเจ combo ชุดนี้ผมไปต่อเลยแล้วกันงั้น แรดเข้าไป สี่ตัวอีกเละ สี่ตัวอีกเงี้ยวอ่ะทำไมไม่มีห้าตัวเลยวะวันนี้ มาหน่อยดิเฮ้ย เปิดนี้ถ้าไม่ได้ก็น่าจะเลิกครับดูจากทุนที่เหลือนะเพื่อนนะ <laughs> น้ำตาแท็บเล็ต ไม่ได้ก็ส่งกันบ้านครับสรุปว่าได้แค่เปิดแรกเปิดเดียวนะไอ้บ้าเอ๋ย ลูกเกมมาดิเพื่อนสวยงามแรดเข้าไปเอาตัวคูณไปก่อนอย่างนี้มีอะไรต่อไหมไม่มีอ๋อเป็น J ไปฮะลืมดูว่า J แถวสองมี โอ้โห Y อยู่แถวสามไม่เข้านะเพื่อนนะแรดเข้าไปดิเพื่อน แรดเข้าไปดิเพื่อนฟรัมเข้าไปไอหัวม่วง ไอหัวม่วง ดอกเมื่อกี้สวยงาม ยังไงต่อเพื่อน อย่าอย่าเงียบเพื่อนสี่ free spin เฮ้ยเฮ้ยมาสี่ตัวเลยว่ะมาสี่ตัวเลยว่ะฟรีในฟรีมาอีกแล้วนะครับห้าตัวไปดิเพื่อนเออมันต้องอย่างนี้จังซีมันต้องถอน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอาแล้วครับทุกคนครับ นะสามวันติดๆแล้วนะที่ผมเข้าฟรีในฟรีนะ เกินไปเกินไปมึงอย่าซ้ำอย่าบอกว่าซ้ำนะเกินไป เกินไปครับอีกตัวครับเพื่อนครับไหลทิ้งไหลขว้างเบรกแตกไปแล้วครับอย่าครับเบรกมาเพื่อนเบรกมาเพื่อนเบรกมาอี เบรกครับ โอ้ไม่ได้ยังมีโอกาสอีกสามรูครับสามรู รูเยิบเลิฟอยู่ครับไม่เข้าโอ้โหไอ แม่ยิ้ม ไม่ <laughs> เป็นไรครับได้มาแล้วชุดหนึ่งครับที่ห้า scatter นะ ได้เรื่องอยู่ อ่ามา มาดูกันต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไปส่วนใหญ่ก็แต่สามวันที่ผ่านมานะถึงจะเข้าฟรีในฟรีแต่มันไม่คำนวณให้นะมันไม่จ่ายนะ เออ โอ้ลูกเขียวมาไม่ถึงเพื่อนเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเพื่อนเอ๋ยลูกเขียวมาไม่ถึงโอ้ยฝ้ายม่วง มึง เคก็ไม่ได้ เออปะเถอะเหลือเก้าฟรีครับทุกคนครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน จัดไปดี อย่าแห้งก็พอครับเหลืออีก แปดฟรีนะทุกคนนะยังได้มาเรื่อยๆครับเพราะตัวคูณเราเยอะ นะ ก็ไม่ได้เยอะมากอะแต่ก็เยอะอยู่แรดเข้ามาก็โอเคเอเอโค โอ้ยอย่าเบาเพื่อน เออฟรัมเข้าไปได้ลูกสิบลูกเคลูกเจแถวแรกยังไงเพื่อนนั่นไงใช้ได้ตามสั่งนะครับ ไอ้ม่วงโอ้โหไอ้หัวม่วง ไอ้หัวม่วง มาก่อนนี้เพื่อนหัวม่วง น่าจะจบนะเพื่อนๆนะเปิดนี้ผมไม่ต่อดีกว่านะครับเพราะว่ามันมันก็ว่าวซะหลายเปิดเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าก็เล่นเล่นไปคุยไปกับเพื่อนๆก็น่าจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีครับจบที่คูณยี่สิบแปดครับแล้วก็ไหลทิ้งไหลขว้างครับนะฟรีในฟรีมาก็ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ ถือว่ามีกำไรมานิดหน่อยดีกว่าเสียครับแคปส่งการบ้านครับทุกคนครับ เหมือนที่บอกทุกครั้งครับสูตรที่ดีที่สุดไม่ใช่สูตรรูเตี๋ยวนะครับก็คือได้แล้วหนีนะได้แล้วหนีวิถีของเราครับสูตรเรามั่นคงชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดินทางกันมายาวนานเหมือนกันเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มต่อแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ครับ นะขอแคปอีกทีเมื่อกี้มันหลุดไปฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยนะครับเพื่อนๆนะรับชมเพื่อความบันเทิงดีกว่านะครับไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามครับดูของผมดีกว่าฮ่าๆขำๆนะครับมีมาทุกวันทุกชั่วโมงนะครับแล้วก็จบกันไปด้วยดีกับช่วงเล่นไปคุยไปกับชิปสมิธครับ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบาย